มีเรื่องแปลกประหลาดอีกเรื่องหนึ่ง ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเล่าว่า แปลกใจมาก คืนหนึ่ง ที่มีเหตุการณ์โดยทางนิมิตภาวนาเกิดขึ้น เวลานั้นท่านพักอยู่ในภูเขาลึกแห่งหนึ่ง ห่างจากหมู่บ้านมากที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเหตุการณ์ที่ทั้งน่าหวาดเสียวและน่ายินดีพอๆกัน คืนนั้นเป็นเวลาดึกมากแล้ว ราว3 นาฬิกา อันเป็นเวลาธาตุขันธ์ละเอียด ท่านตื่นจากจำวัด นั่งพิจารณาไปเล็กน้อย ปรากฏว่า จิตใจมีความประสงค์จะพักสงบมากกว่า ที่จะพิจารณาธรรมทั้งหลายต่อไป ท่านก็เลยปล่อยจิตให้พักสงบ พอเริ่มปล่อยจิตก็เริ่มอย่างสู่ความสงบ อย่างละเอียดเต็มภูมิสมาธิ และพักอยู่นานประมาณ2 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ค่อยๆถอยออกมา แต่แทนที่จิตจะถอนออกมาสู่ปกติจิต เพราะมีกำลังจากการพักผ่อนทางสมาธิพอสมควรแล้ว แต่กลับถอยออกมาเพียงขั้นอุปจารสมาธิ แล้วออกรู้เหตุการณ์ต่อเนื่องไปในเวลานั้นเลยทีเดียว คือขณะนั้นปรากฏว่ามีช้างเชือกหนึ่งใหญ่มาก เดินเข้ามาหาท่าน แล้วทรุดตัวหมอบลง แสดงอาการจะให้ท่านขึ้นไปบนหลัง ท่านก็ปีนขึ้นบนหลังช้างเชือกนั้นเลยทันที พอท่านขึ้นนั่งบนคอช้างเรียบร้อยแล้ว ขณะนั้นปรากฏว่ามีพระวัยหนุ่มอีก2 องค์ ขี่ช้างองค์ละเชือก เดินตามมาข้างหลังท่าน ช้างทั้งสองเชือกนั้นใหญ่พอๆกัน แต่เล็กกว่าช้างตัวที่ท่านกำลังขี่อยู่เล็กน้อย ช้างทั้งสามเชือกนั้นมีความองอาจสง่าผ่าเผย และสวยงามมากพอๆกัน คล้ายกับเป็นช้างทรงของกษัตริย์ มีความฉลาดรอบรู้ ความประสงค์และอุบายต่างๆ ที่เจ้าของบอกแนะดีเช่นเดียวกับมนุษย์ พอช้างทั้งสองเชือกของพระหนุ่มเดินมาถึง ท่านก็พาเดินออกมุ่งหน้าไปทางภูเขาที่มองเห็นขวางหน้าอยู่ไม่ห่างจากที่นั้นนัก ประมาณ1 กิโลเมตร ช้างของท่านเป็นผู้พาเดินหน้าไปอย่างสง่าผ่าเผย ในความรู้สึกส่วนลึก ท่านว่าราวกับจะพาพระหนุ่มทั้งสององค์นั้น ออกจากโลกสมมุติทั้งสามภพ ไม่มีวันกลับมาสู่โลกใดๆอีกต่อไปเลย พอไปถึงภูเขาแล้ว ช้างพาท่านและพระหนุ่มสององค์ เดินไปที่หน้าถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่สูงนัก เพียงเป็นเนินเชื่อมกันขึ้นไปหาถ้ำเท่านั้น เมื่อช้างใหญ่ทั้งสามเชือกเข้าไปถึงถ้ำแล้ว ช้างเชือกที่ท่านขี่อยู่นั้นหันก้นเข้าไปหาหน้าถ้ำหันหน้าออกมา แล้วถอยก้นไปจรดที่ผนังถ้ำส่วนช้างสองเชือกของพระหนุ่มสององค์ต่างเดินไปยืนเคียงข้างช้างของท่านข้างละเชือกอย่างใกล้ชิด หันหน้าเข้าไปในถ้ำ ส่วนช้างของท่านอาจารย์ยืนหันหน้าออกมาหน้าถ้ำขณะนั้นปรากฏว่า ท่านอาจารย์เองได้พูดสั่งเสียพระว่า นี่เป็นวาระสุดท้ายแห่งขันธ์และภพชาติของผม จะขาดความสืบต่อกับสมมุติทั้งหลาย และจะยุติลงเพียงแค่นี้ จะไม่ได้กลับมาสู่โลกเกิดตายนี้อีกแล้ว นิมนต์ท่านทั้งสองจงกลับไปบำเพ็ญประโยชน์ตนให้สมบูรณ์เต็มภูมิเสียก่อนอีกไม่นานท่านทั้งสองก็จะตามผมมา และไปในลักษณะเดียวกับที่ผมจะเตรียมไปอยู่ในขณะนี้ การที่สัตว์โลกจะหนีจากโลกที่แสนอาลัยอ้อยอิง แต่เต็มไปด้วยความระบมงมทุกข์นี้ไปได้แต่ละลายนั้น มิใช่เป็นของไปได้อย่างง่ายดายเหมือนเขาไปเที่ยวงานกัน แต่ต้องเป็นสิ่งที่ฝืนใจมากที่ผู้นั้นจะต้องทุ่มเทกำลังทุกด้านลงเพื่อต่อสู้กู้ความดีทั้งหลาย ราวกับ จะไม่มีชีวิตเหลืออยู่ในร่างต่อไปนั่นแล จึงจะเป็นทางพ้นภัยไร้กังวล ไม่ต้องกลับมาเกิดเสียดายป่าช้าอีกต่อไป การจากไปของผมคราวนี้มิได้เป็นการจากไปเพื่อความล่มจมงมทุกข์ใดๆแต่เป็นการจากไปเพื่อหายทุกข์กังวลในขันธ์ จากไปด้วยความหมดเยื่อใยในสิ่งที่เคยอาลัยอาวรณ์ทั้งหลาย และจากไปอย่างหมดห่วง เหมือนนักโทษออกจากเรือนจำฉะนั้น ไม่มีความหึงหวงและน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะความภาคไปแห่งขันธ์ที่โลกถือเป็นเรื่องกองทุกข์อันใหญ่หลวง และไม่มีสัตว์ตัวใด ปรารถนาตายกันเลยฉะนั้น จึงไม่ควรเสียใจอะไรถึงผม อันเป็นเรื่องสั่งสมกิเลสและกองทุกข์ไม่มีชิ้นดีเลย นักปราชญ์ไม่สรรเสริญ พอท่านแสดงธรรมแก่พระหนุ่มสององค์จบลง ก็บอกให้ถอยช้างสองเชือกออกไป ซึ่งยืนแนบสองข้างท่านด้วยอาการสงบนิ่งราวกับไม่มีลมหายใจ และอาลัยคำสั่งเสียท่านที่ให้โอวาทแก่พระหนุ่มสององค์ ขณะนั้นช้างทั้งสามเชือกแสดงความรู้สึกเหมือนสัตว์มีชีวิตจริงๆราวกับมิใช่ในนิมิตภาวนา พอสั่งเสียเสร็จแล้ว ช้างสองเชือกของพระหนุ่ม ก็ค่อยๆถอยออกมาหน้าถ้ำหันหลังกลับออกไป แล้วหันหน้ากลับคืนมายังท่านอาจารย์ตามเดิมด้วยท่าทางอันสงบอย่างยิ่ง ส่วนช้างของท่านก็เริ่มทำหน้าที่หมุนก้นเข้าไปในผนังถ้ำโดยลำดับ เฉพาะองค์ท่านนั่งอยู่บนคอช้างนั่นเอง ทั้งขณะให้โอวาททั้งขณะช้างหมุนตัวเข้าในผนังถ้ำ พอช้างหมุนก้นเข้าไปได้ค่อนตัวจิตท่าน เริ่มรู้สึกถอนจากสมาธิขึ้นมา เรื่องเลยยุติลงเพียงแค่นั้น เรื่องนั้นจึงเป็นสาเหตุให้ท่านพิจารณาความหมายต่อไป เพราะเป็นนิมิตที่แปลกประหลาดมากไม่เคยปรากฏในชีวิต ได้ความขึ้นสองใน ในหนึ่ง ตอนท่านมรณภาพจะมีพระหนุ่มสององค์รู้ธรรมตามท่าน แต่ท่านไม่ได้ระบุว่าเป็นใครบ้าง อีกในหนึ่งสมถะกับวิปัสสนา เป็นธรรมอุปการะแก่พระขีณาสพตั้งแต่ต้นจนวาระสุดท้ายแห่งขันธ์ ต้องอาศัยสมถวิปัสสนาเป็นวิหารเครื่องบรรเทาทุกข์ระหว่างขันธ์กับจิตที่อาศัยกันอยู่ จนกว่าระหว่างสมมุติคือขันธ์กับวิมุตติ คือวิสุทธิจิตจะเลิกลาจากกันที่โลกเรียกว่าตายนั่นเอง สมถะกับวิปัสสนาจึงจะยุติในการทำหน้าที่ลงได้ และหายไปพร้อมๆกับสมมุติทั้งหลาย ไม่มีอะไรจะมาสมมุติกันว่าเป็นอะไรต่อไปอีก ท่านว่าหน้าหวาดเสียวนั้นท่านคิดตามความรู้สึกทั่วๆไป คือตอนช้างกำลังหมุนก้นเข้าไปในผนังถ้ำ ทั้งที่ท่านนั่งอยู่บนคอช้างแต่ท่านว่า ท่านไม่ได้มีความสะทกสะท้านหวั่นไหวเพราะเหตุการณ์ที่กำลังเป็นอยู่นั้นเลย ปล่อยให้ช้างทำหน้าที่ไปจนกว่าจะถึงที่สุดของเหตุการณ์ ที่น่ายินดีเช่นกันก็คือตอนที่นิมิตแสดงภาพพระหนุ่มและช้างให้ปรากฏขึ้นในขณะนั้นบอกความหมายว่า จะมีพระหนุ่มรู้ธรรมตามท่านสององค์ในระยะที่มรณภาพ ไม่ก่อนหรือหลังท่านนานนัก ท่านว่า แปลกอยู่อีกตอนหนึ่งก็คือ ตอนท่านสั่งเสียและอบรมสั่งสอนพระหนุ่มไม่ให้ตกใจ และมีความอาลัยถึงท่าน ให้พากันกลับไปบำเพ็ญประโยชน์ส่วนตนให้เต็มภูมิเสียก่อน และพูดถึงการจากไปของตัวท่านเองราวกับจะไปในขณะนั้นจริงๆนี้ ท่านว่านิมิตแสดงให้เห็นเป็นความแปลกในรูปเปรียบว่าเมื่อวาระนั้นมาถึงจริงๆ พระหนุ่มสององค์จะรู้ธรรมในระยะนั้น แต่เป็นที่น่าเสียดายที่พระหนุ่มสององค์นั้นคือใครบ้าง เวลาเรียนถามท่านท่านก็ไม่บอก คัดลอกจากประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ตอนที่ 7 โดยท่านพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี